แม่แก้วจ้ามื้อนี้จะมาเอาปุ๋ยอ่า จะมาเอาปุ๋ยใส่แปลงผักค่ะ อ่าหมักแตงมันจะเป็นต้นน้อยๆหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวจะไปเอาใส่แปลงผักค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่จ้าจะเอาไปใส่ต้นแตงกับพริกก้อนค่ะนี่จ้า นี่จ้าใส่ปุ๋ยแล้วแล้วค่ะเดี๋ยวจะรดน้ำอีกรอบนึงค่ะให้ปุ๋ยมันละลายเข้าดินค่ะนี่จ้า หมักแตง <laughs> หมักแตงกำลังกำลังงามมันสิออกดอกงามงามค่ะหมักแตงค่ะ อันนี้ข้าวโพดแม่แก้วก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยค่ะเหลือแต่รดน้ำค่ะนี่จ้าอันนี้ก็ต้นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วมะเขือเทศเฮาค่ะ มะเขือเทศกำลังต้นใหญ่ค่ะมะเขือเทศค่ะงามงามค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วไปรดน้ำกันนะคะนี่จ้า นี่จ้ามารดน้ำค่ะรดน้ำให้ปุ๋ยมันละลายเด้อค่ะนี่จ้า หว่านปุ๋ยก็ต้องรดน้ำให้ปุ๋ยมันละลายเข้าไอ้เข้าดินค่ะนี่จ้า ไพลินหน่อย เสียงไพลินหน่อยกับป้าป่าเพิ่น เดี๋ยวแม่แก้วไปรดน้ำมันเดี๋ยวแม่แก้วรดน้ำต่อกันเด้อค่ะเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะ แม่แก้วจ้ามื้อนี้จะมาเฮ็ดอ่า นี่ค่ะขนมขนมนางเล็กค่ะข้าวพองขนมข้าวพองค่ะ อันบ้านแม่แก้วมักกินข้าวเหนียวดำเนาะค่ะเนาะก็เลยเขาก็เลยเขาเป็นเขาเป็นเป็นข้าวเหนียวดำค่ะ มื้อนี้แดดมื้อนี้แดดดีค่ะข้างนอกเสียงไพลินหน่อย <laughs> เสียงไพลินหน่อย เดี๋ยวปั้นแบบนี้ก่อนเด้อค่ะนี่จ้า บ่ปั้นใหญ่ปานใดค่ะนี่จ้า นี่จ้า ไพลินหน่อยเอิ้นป้าป่าบ่เหรอ <laughs> นี่จ้าแม่แก้วปั้นเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปตากข้างนอกค่ะจักแดดหนึ่งก่อนค่ะตอนแรกค่อยจะเอามา ทอดเบิ่งค่ะนี่จ้าเดี๋ยวแม่แก้วเอาไปตากก่อนค่ะ นี่จ้าแม่แก้ว อ่าเอามาตากแดดแล้วค่ะขนมนางเล็กค่ะนี่จ้าปั้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ่ายให้มันแห้งก่อนค่ะเขาจะทอดกินได้ค่ะข้าวข้าวเหนียวดำที่ตากไว้แห้งแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปทอดข้าวเหนียวนางเล็กกันค่ะ นี่จ้า เอาข้าว ข้าวลงไปเลยจ้า ทอดเลยจ้า นี่จ้า ทอดขนมนางเล็กค่ะ ภาษาอีสาน อ่า แม่แก้วเป็นคนอุดรค่ะ อ่า คนอุดรเอิ้นกันว่าขนมนางเล็กค่ะ ค่ะ อืม ข้าวพองแล้วค่ะ อยู่อเมริกา อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะค่ะ อยากกินหยังต้องเฮ็ดกินเอาจ้า อืม ข้าวเริ่มพองแล้ว นี่จ้า ได้อันหนึ่งแล้วค่ะนี่จ้า เดี๋ยวทอดต่อค่ะ นี่จ้า ทอดอันนี้อันสุดท้ายแล้วค่ะนี่จ้า ข้าวพองค่ะ บ้านเราเอิ้นขนมนางเล็ก เดี๋ยวจะไปหยอดน้ำตาลก่อนจ้า ไปหยอดน้ำตาลตอนต่อจ้า นี่จ้า ทอดเสร็จแล้วจ้า นี่แม่แก้วจะหยอดน้ำตาลเด้อค่ะนี่จ้า หยอดลงไปเลยแบบนี้จ้า นี่ หยอดไปเลยจ้า เสียงไพลินหน่อยค่ะ นี่จ้า หยอดไปเลย นี่จ้า หยอดลงไปเลยจ้า นี่จ้า น้ำตาลจ้า เดี๋ยวปล่อยให้เซาร้อนหน่อยหนึ่งค่อยมากินกันจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปแม่แก้วจ้า นี่จ้า หยอดน้ำตาลเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวมาซิมเบิ่งค่ะว่าเป็นจั่งใดแซ่บบ่น้อนี่เนาะ ซิมก่อนเด้อค่ะ อืม กรอบดีค่ะ ไพลินน้อย ไพลินน้อยอยู่กับคุณยาย อืม แซ่บอยู่จ้ะ บ่ค่อยหวานปานใดค่ะ แม่แก้วบ่ได้เฮ็ดหวานค่ะ อืม อืม ครับ เดี๋ยวไปกินต่อกันเด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยค่ะจ้า บ๊ายบายจ้า